อ่าเราก็จะไปส่ง
เดินตาม
ฝั่งบนไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่กดสั่ง
หลุดออก
ไม่
บน
ร้อยจบ
มาใส่ลมนะใส่ลมด้วย
จุกเออ
ใส่ลมไม่ใส่สายลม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 
เฮ้ย พอดีเลยเดี๋ยวเติมลมด้วย
ป๊บคนเก็บจุกพร้อมคนเก็บจุกพร้อม
ให้มันขึ้นมา ขึ้นจุดแล้วหมอฟังครับสบายใจ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยม
นั่น นั่น
โอ้ถ้าเกิดใช้ระเบิดมันก็น่าจะดังกว่านี้เลย
น่าจะมันเนาะ ปุ้ง เติมเท่าไหร่พี่ห้าสิบ อ๋อ
โอ้ผมใส่ตั้งสามหกสามห้าหก
โอ้แข็ง
แข็ง
มอเตอร์ไซค์ก็ให้ใส่สามสองนะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเติมมอเตอร์ไซค์เลย
แต่ผมขี้เกียจเนี่ย
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอเติมมอเตอร์ไซค์
ก็ห้าบาทใส่
ฮะ
ห้าบาทใส่กระป๋อง
ใส่เกินนิดนึงแล้วตอนช่วงจังหวะที่มันหลุดมันก็จะลดไปนิดนึง
ช่วยค่าไฟนะ
เอาครับ
มาได้แล้วใช่ป่ะ
จุกจุก ขอจุกอยู่ไหน
ใครถอดจุกแล้วเมื่อกี้เนี้ย